นะครับดูดีๆนะครับอย่ากระพริบตา
ไม่ออกตัวใครตัวมันนะ
อย่ากระพริบตานะครับ
อย่าให้ขาดคิด
ดูดีๆนะครับพอดูดปั๊บจะดังปุ๊บ
ความร้อนเท่าไหร่ ก็ตัวนี้ยัง
พอดังโป๊กต้องวิ่งไหมพี่
ถ้าไม่
แป๊บพอดังโป๊กต้องวิ่งไหม
ไม่ต้องวิ่งครับ มันเป็นผู้ระเบิดขวด
ไม่ต้องใช้น้ำยาพัก
ปุ๊บวมไหมครับ
ไม่บวมหรอกครับ
กระแทกเข้า
โอ้โห
ไป
ออกครับมันเหนียวนะครับเครื่องมันยังไม่ร้อนนะครับเครื่องมันไม่ร้อน
ลมมันแรง
ลมมันแรงด้วยนะครับลมมันแรง
อย่าขยับโต๊ะนะครับ
จริงแล้วมันต้องอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิคงที่นะครับ
ลมมันแรงกลิ่นปากแรง
ตรงนี้ยกยากนะครับถ้ายกเอามือเดียวยกยากนะครับยกมากยกยากมากตรงนี้ ใครมีวิดีโอถ่ายนะครับถ่ายเลย ถ่ายเลยครับ ตัวเดียวในประเทศไทยครับตอนนั้น
ขึ้นถอดใช่ไหม
ครับผม ตอนเริ่มออกแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับออกแล้วครับ เห็นนะครับอะไรออกแล้วนะฮะดูนะครับ
แม่ผมไม่ได้แล้ว
สบายสบายครับ ไม่ต้องจับ ถ้าเป็นตัวเล็กๆที่ดูดง่ายๆนะครับชวบเลยครับ
ไม่บวมนะ จบเลย
นะบอดสวยครับไม่ต้องกลัว
ไม่บวมไม่ขาด
ไม่บวมนะครับหน้าหลังดูได้นะครับ